ตัดชุดสีขาวโอโมเซตนี้นะคะ รหัส สองหนึ่ง รหัส สองหนึ่ง ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ เซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะวันนี้นะคะ คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ผ้าขาวม้านะคะผืนละหนึ่งร้อยบาท แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ วันนี้สั่งซื้อเป็นผ้าตัดชุดเนาะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กดไลค์หรือยังคะ กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรา คุณลูกค้าขารับนะคะ ผ้าขาวม้า ผ้าฝ้าย ผ้าขาวม้า ผ้าฝ้ายผืนละหนึ่งร้อยบาท แถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ อยากได้เฉพาะผ้าลายผืนนี้ ขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดผ้าถุง จะนำไปตัดเป็นกระโปรง หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะนำไปตัดนะคะ เป็นชุดมินิเดรสเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ตัดได้เลยคุณลูกค้าขารอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้วค่ะ รอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้วนะคะ รอบเอว สามสิบสี่ สะโพก สี่สิบสี่ ตัดได้นะ คุณลูกค้านะ ตัดได้ค่ะ ความยาวสุดผ้าได้ถึง สามสิบห้า นิ้ว แล้วก็ความยาวแขนได้อยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้แหละค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยผืนนี้เท่าไหร่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นงานผ้าไทยกัดลายสวยมาก คุณลูกค้าขาสีนะ สีผ้าเป็นอะไรที่แบบว่าละมุนมากๆเลยนะ สีผ้าเป็นอะไรที่ละมุนมากๆนะคะ มีทั้งม่วง มีทั้งชมพูนะ คุณลูกค้าขาแล้วดอกสีนะคะ จะเป็นหลักๆจะเป็นสีขาวใช่ไหม นุ่มก็เลยบอกว่านะคะ ขอแนะนำนะคะ ให้นะคะตัดนะคะกับเสื้อ คุณลูกค้าขาเสื้อเป็นสีขาวโอโมแบบนี้เลย แล้วใส่กับผ้าผืนนี้ คุณลูกค้าขารับรองสวยมากๆ รับรองสวยมากๆ สวยแบบลอยมาเลย คุณลูกค้าขาสวยหวานละมุนสุดๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะ อยากได้เฉพาะผ้าไปตัดเสื้อค่ะ อยากได้เฉพาะผ้าไปตัดเสื้อได้เลยคุณลูกค้าคะราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ นุ่มมีกระเป๋าค่ะ นุ่มมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ สีขาวโอโมแบบนี้ไง สีขาวโอโมแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้ด้วยนะ ให้ทางร้านตัดให้วันนี้นะคะ ค่าผ้าพร้อมค่าตัดนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ อยากให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุง อยากให้ทางร้านตัดเป็นกระโปรงให้วันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ อยากให้ทางร้านของเราตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย หรือว่าสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ผืนนี้เซตนี้รหัส สองหนึ่ง ค่ะ คุณลูกค้าขาเซตนี้รหัส สองหนึ่ง ใครรับเซตนี้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ใจอย่าลืมนะนุ่มมีนะคะ ผ้าขาวม้านะคะ แถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยนะคะ ผ้าขาวม้าขออนุญาตเลือกลายให้นะ รับรองสวยถูกใจแน่นอนสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะเซตนี้นะคะ ผ้าตัดชุดนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสีขาวโอโมรหัส สองหนึ่ง ขอบพระคุณมากๆค่ะ ผ้าตัดชุดเซตนี้ ผ้าตัดชุดเซตนี้นะคะ รหัส สามสิบสาม คุณลูกค้าขาสีเทาเงิน รหัส สามสิบสาม สีเทาเงินเซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจสีเทาอยู่แล้ว คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยคลาสสิกมากๆเลยเนาะคลาสสิกมากๆเลยนะคะ ตัดเสื้อใช่ไหมเสื้อเป็นสีเทา แล้วผ้าผืนนี้ตัดเป็นผ้าถุง ตัดเป็นกระโปรง หรือว่าคุณลูกค้าจะตัดเป็นกางเกง คุณลูกค้าเลือกตัดได้ตามใจชอบเลยนะคะ เซตนี้ปกติ หนึ่งพันแปดสิบ บาท วันนี้ลดพิเศษสุดๆ เหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าขาราคาสุดพิเศษแล้ว เรายังมีของขวัญของฝากนะคะ สุดพรีเมียมมอบให้ด้วยนะคะ เรามีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะ ผืนละ หนึ่งร้อย บาท แถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย งานผ้าไทยของฝากสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบ อยากตัดเสื้อรูปแบบไหน อยากตัดผ้าถุง อยากตัดกระโปรงรูปแบบไหน เลือกตัดได้เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะ แต่ถ้าคุณลูกคุณลูกค้าบอกว่า สั่งเซตนี้รหัส สามสิบสาม ใช่ไหมเราให้ทางร้านของเราตัดให้ชอบรูปแบบเหมือนชุดสีชมพูแบบนี้คุณลูกค้าขาราคานะคะ ค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ อยากตัดทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรดาเราก็ตัดได้ค่ะคุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆเลยนะ เลือกชมเลือกช็อปเลือกตัดได้ตามใจชอบเลยคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าผ้านะคะ เห็นแล้วว่าตัดออกมาแล้วสวยนะคะ คุณลูกค้านะคะ มีช่างประจำอยู่แล้ว คุณพี่สามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองก็ได้นะ สีเทาเงินค่ะผืนนี้สีเทาเงินสวยคลาสสิกมากๆ ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมกระเป๋าใส่โทรศัพท์ให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะรับเฉพาะผ้าลายค่ะ จะรับเฉพาะผ้าลายจะนำไปตัดผ้าถุงเหรอได้นะ เพราะว่าขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยค่ะ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรซึ่งสามารถนะคะนำไปตัดได้เลยคุณลูกค้าขาด้วยขนาดหน้าผ้าตามนี้นะนะคะ สามารถตัดผ้าถุงค่ะ สามารถนำไปตัดกระโปรง หรือว่าจะไปตัดนะคะ เป็นชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักนะคะ เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ก็สวยค่ะ คุณลูกค้าขาใส่ได้เลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวยเนาะลายสวยคมชัดค่ะ เป็นงานผ้าไทยกัดลายคุณลูกค้าขา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท นุ่มก็มีกระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะรับนะคะ เป็นผ้าตัดชุดบอกหัวคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่าปกติตั้งแปดอ่าตั้ง หนึ่งพันแปดสิบ บาทใช่ไหมวันนี้คุณลูกค้าขาจัดโปรสุดพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยเซตนี้สีเทาเงินรหัส สามสิบสาม นะคะ ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยจ้า เซตนี้รหัส สิบเจ็ด นะคะ สีดำเซตนี้รหัส สิบเจ็ด สีดำนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาผ้าตัดชุด คุณลูกค้าคะผ้าตัดชุดเซตนี้ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คุณลูกค้าขาซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกนะ แล้วก็ลวดลายนะคะ ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้เป็นงานผ้าไทยกัดลายไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะ แล้วเนื้อผ้านะคะมีความนุ่มผิวทิ้งตัวมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ จะสั่งซื้อเฉพาะผ้าลาย ห้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่าจะสั่งซื้อเฉพาะผ้าสีพื้นที่เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอแบบนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทก็ยินดีค่ะ คุณลูกค้านะคะ อยากซื้อแบบไหนซื้อได้เลย อยากซื้อเฉพาะผ้าตัดเสื้อ อยากซื้อเฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุงแบบนี้คุณลูกค้าก็ซื้อแยกได้นะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ วันนี้ค่ะจัดโปรสุดพิเศษสั่งซื้อเป็นเซ็ตจากปกติ หนึ่งพันแปดสิบ บาท วันนี้ลดพิเศษสุดๆเหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่พอแค่นั้นค่ะ เรายังมีนะคะผ้าขาวม้าค่ะนุ่มมีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะ แถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยนะคะ ราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ งานผ้าไทยของฝากในวันนี้ งานผ้าไทยของฝากในวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะผืนนี้ค่ะสีดำสีดำค่ะ คุณลูกค้าขาสวยไหมลายหมักจับนะคะ คุณลูกค้าขาลายหมักจับสวยๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้าชอบมากเลยนะ คุณลูกค้านะคะจะให้ทางร้านของเรานะคะ ตัดเป็นผ้าถุงได้นะ ตัดได้จ้ะพี่ให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้เนาะได้เลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หรือว่าอยากตัดเป็นกระโปรงนะคะ คุณลูกค้าอยากตัดรูปแบบไหนบอกได้เลยนะจ๊ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าเรียบเนียน เนื้อผ้าเรียบเนียนต้องขอบอกแบบนี้คุณลูกค้าขาไม่หนาแล้วก็ไม่บางค่ะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางเป็นเนื้อผ้าที่พอดีสวย พอดีใส่ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ เป็นไงคะ สวยงามพรีเมียมมากๆเลยใช่ไหมสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยสวยคลาสสิกมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งซื้อเฉพาะผ้าผืนนี้จะนำไปตัดผ้าถุง หรือว่าคุณลูกค้านะคะมีช่างที่สามารถตัดกางเกงได้ คุณลูกค้านำไปตัดกางเกงก็ได้นะเราเนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะห้าร้อยเก้าสิบบาท หรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะสั่งซื้อนะคะผ้าไปตัดเสื้อวันนี้สีดำสวยมาก วันนี้สีดำสวยมาก คุณลูกค้าค่ะอัดผ้ากาวเต็มผืนก่อน จากนั้นวาง pattern แล้วก็ตัดเย็บเลย คุณลูกค้าค่ะเป็นผ้ารุ่นเดียวกับ เป็นผ้ารุ่นเดียวกันกับเสื้อนะคะ ที่อยู่ในหุ่นทั้งหมดเลย คุณลูกค้าขาเป็นผ้ารุ่นเดียวกันซักเครื่องได้สีไม่ตกค่ะซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญรีดง่ายใส่สบายมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาชิ้นละ สี่ ร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อวันนี้ หนึ่ง ชิ้นนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะ กระเป๋าค่ะแล้วมีกระเป๋าสวยๆแถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วย ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจจะรับแบบเป็นเซตหรือว่านะคะจะซื้อแยกแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะเซตหนึ่งแบบนี้ค่ะเซตหนึ่งแบบนี้สวยๆเลย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เซตนี้สีดำรหัส สิบเจ็ด ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยจ้า